เวลาเราเจอมุมอย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องตัดลงไปทีเดียวให้ขาดถึงมุมเลย นี่นะ อย่างเงี้ยคือการขีบ ใช่ไหมคะ แล้วก็แต่งออกสักหน่อยนึง ทีนี้ ออกมาข้างนอก พับออกมาข้างนอกค่ะ แล้วก็ไปรีด เราขีบแล้ว เราขีบแล้วเราพับออกมาข้างนอกแล้วนะคะ เราก็มารีดดัดให้โค้ง อย่าไปรีดตรงนะ คือเราต้องการให้เขาโค้ง เพราะว่าเราใช้ผ้าเฉลียง เราก็จับผ้า แนวโค้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ เปิดเตารอไว้เลย แล้วก็ ดึง เวลารีดก็ดึงนิดๆนะคะ ดึงนิดๆ ไม่ใช่ดึงมากนะ ดึงนิดๆ มือซ้ายเนี่ยดึงค่ะ มือขวาก็กดเตาเอาไว้ เวลาดึงก็จับผ้าให้เป็นแนวโค้ง แล้วก็รีดทับอีกฝั่งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ขีด ว่าเราต้องการแขนกว้างเท่าไหร่ ใช้ช็อคติ๊กลงไปเลยค่ะ แล้วก็ต่อได้เลย เดินเส้นกันยืดก่อนนะคะ แล้วก็ ปลายแขนที่เราได้มาแล้ว ที่เรารีดดัด เราก็เดินกันยืดเหมือนกันนะคะ แล้วทีนี้เราจะต่อ เรานำชิ้นนี้วางข้างล่าง แล้วค่อยนำชิ้นลูกไม้เนี่ย ชิ้นแขนเนี่ยวางข้างบน มาร์คที่เราตำแหน่งไว้อะค่ะ กลางของแขนเนี่ยค่ะ กลางของปลายแขน กับกลางของแขนเนี่ยค่ะ เรามาร์คเอาไว้แล้ว เราก็จับจุดเนี้ยให้ตรงกัน พอจับจุดนี้ตรงกันเราก็ไล่ผ้าไป เพราะว่าถ้ากัดเข็มหมุดมันจะหนา เราจะไม่กัดเข็มหมุดนะคะ เราก็ไล่ผ้าไปว่ามันจะเริ่มต้นตรงไหน นะคะ เริ่มต้นตรงนี้ เราก็เย็บได้เลยค่ะ ย้ำด้วยนะคะ เย็บมาเราก็ ดูผ้าดูเส้นที่เราเดินไว้อะข้างบนกับข้างล่างนะให้ตรงกันค่ะ แล้วก็จับผ้าแบบสบายๆนะคะไม่ต้องไปดึงไม่ต้องไป หลังเขา ค่อยๆไป เย็บไปแล้วก็ดูว่า ตำแหน่งตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ย ขยับไหมคอยเช็คตำแหน่ง นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ตัดหัวผ้า แล้วก็ไปรีดไปโค้งด้วยนะคะ อย่างนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ